โอเคผมนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับเหมือนเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้ววันนี้ผมกับเกม Minecraft กันอีกวันนี้ผมแมปมีชื่อว่า Town Folk นั่นเองครับผม แล้วก็มาอยู่ในแมปหมู่บ้านแมป เป็นแมปหมู่บ้านเล็กๆผมนี่ครับเคยเห็น ใครจำได้บ้างครับผมหมู่บ้านเล็กๆผมที่มีกำแพงเป็นบล็อกนี้กั้นเนาะ มีใครจำได้ไหมครับ ถ้าจำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับผมก็คุณผู้ชมก็อาจดูคลิปผมได้สบายเลย บางคนที่จบม.6 ก็อาจจะดูได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรนั่น ทำอะไรอะ ลงมา ลงมา นี่ครับผมแล้วก็ มาอยู่ในแมปนี้เหมือนเดิมแล้วเนาะ เราก็อยู่แมปในหมู่บ้านเล็กๆเนาะที่มันจะเป็นประมาณเนี้ย เป็นหมู่บ้านแบบประมาณเนี้ย จำได้ไหมครับ นี่ โอเค แบบนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็แค่เดินไปเดินมาแค่นี้เอง ก็นี่ผมมีนี้ด้วยนะผม นี่ แจ็คเลเตอร์ ผม ทำให้มันมีค่าเจอผมที่นาฬิกา นาฬิกาอยู่ไหนล่ะครับผม นาฬิกาอยู่ไหนล่ะ วันนี้ให้ส่งไปที่ แฟนสาวเราครับผมนี่ครับผม ให้ส่งไปที่แฟนสาวของเราผม แล้วแฟนสาวเราคือใครล่ะ อ้าว เราคงไม่รู้ใช่ปะล่ะ นี่ก็เป็นบ้านผมเองเนาะ นี่เป็นบ้านประมาณ3คูณ3เนาะ เพราะว่าแมปอันนี้สร้างแบบเล็กๆดีกว่าเนาะ เพราะว่าแมปใหญ่ๆมันขี้เกียจสร้าง นี่ผมก็ นี่ก็อยู่ในตัวละครผมตัวเดิมเนาะ เป็นสตีฟผมในชุดสีน้ำเงินเนาะ ว่า ก็น่าจะจำได้แหละ วันนี้ก็ จบม.6 แล้วก็ผมก็จะไปต่อที่มหาลัยนั้นต่อเนาะ แต่ไม่เป็นไรก็ บอกเลยว่าวันนี้ก็อาจจะตามสัญญาเนาะว่าแคสเกมทุกวันจันทร์จะทุกวันอังคาร ถึงพฤหัส นะผมแล้วก็เสาร์เนาะ ก็แคสทุกวันนั้นเลยเนาะ ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์เนาะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นี้นะผมก็อาจจะไม่ได้แคสนะ ก็ตามปกติเลย ตั้งแต่ที่ผมเรียนมัธยมเนาะก็อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ cast เกมถ้าช่วงวันเรียนคือเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าปิดเทอมคือทุกวันอังคาร พฤหัสแล้วก็เสาร์เนาะที่ผมจะ cast เกมก็คือทุกวันอังคารถึงแล้วก็วันพุธแล้วก็วันเสาร์ แล้วผมก็เว้นวันอย่างนี้แหละเนาะตาม กำหนดที่ผมได้ตั้งไว้นะครับผม ก็วันนี้ก็สร้าง map นี้ไปก่อนเนาะ map ชื่อว่า Town Folk เนาะที่เป็น skin เนาะที่เราเห็นในโทรศัพท์บ้างเงี้ยเคยเห็น ก็อาจจะเคยเห็นบ้างเนาะนี่ก็เป็นฟาร์มข้าวเล็กๆของ ฟาร์มข้าวประมาณ3x3ได้นะผม เห็นไหมครับ นี่เป็นฟาร์มข้าว 3x3 เลยนะผม นี่ผมหมูเรานะผมหมูของเราเอง อ้าวเฮ้ยอ้าวชาวบ้านอยู่ยังอยู่นู่นนะผมชาวบ้านยังอยู่นู่น ผมแล้วก็เป็นฟาร์มข้าว เปิดไม่ได้ เฮ้ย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 อย่าขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นเฮ้ย ไอ้โกเลมโกเลมมันขึ้น ผม ช่วงนี้ก็ คุณผู้ชมก็ต้องดูคลิปผม แบบอยู่ในบ้านแหละเนาะไม่เป็นไรเนาะช่วงนี้คุณผู้ชมผมต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่ เชื้อไวรัสโควิดผมมันระบาดเนาะก็ระวังตัวให้ดีนะผมก็ดูคลิปผมไปเนาะกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะผม ก็ช่วงนี้ก็ระบาดก็ดูแลตัวเองด้วยนะผมแล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยนะครับผมเวลาคุณผู้ชม ก็ต้องดูแลด้วยนะผมเพราะว่าการดูแลครอบครัวมันสำคัญนะครับผม ก็อาจจะดูข่าวบ้างแหละก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะดูข่าวด้วยแหละเพราะว่า ก็อาจจะดูข่าวมาบ้างแหละเนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า คุณผู้ชมก็กักตัวอยู่แต่ในบ้านก็ดีแล้ว นะครับผมดีกว่าที่จะไปเดินเล่นข้างนอกแต่ ก็อย่าเดินออกไปนะเพราะว่า กักตัวอยู่แต่ในบ้านก็ดูคลิปของผมก็ได้เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือ โควิดมันระบาดด้วยแหละเนาะก็ไม่เป็นไรก็ ต้องดูแล ตัวเองให้ดีนะผมแล้วก็อย่าลืมดูแลคนรอบข้างด้วยนะผม ก็อย่าลืมนะครับผม ต้องดูแลคนรอบข้างด้วยนะครับผมก็อย่าปล่อยให้ อย่าปล่อยให้คนรอบข้างต้องไปเป็นอะไรนะเพราะว่าหนึ่งเลย ก็คือ คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้หรอกนะว่า แท้ที่จริงแล้วนะผมว่าเชื้อไวรัสมันจะเหมือนกับว่ามันจะตายตอนไหน แต่เราคงไม่รู้หรอกครับ เพราะหนึ่งเลยคือ เชื้อไวรัสมันก็มองไม่เห็นนะเนาะเพราะเชื้อโรคเราก็มองไม่เห็นหรอกเพราะว่า เราอาจจะอย่างเช่นเราเห็นเชื้อโรคเชื้อโรคพุ่งใส่เราอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เราก็คงหลบแบบ The Matrix คงมันไม่ได้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เชื้อไวรัสมันอาจจะ อยู่กับเราได้มันอาจจะ มองไม่เห็นเบียดเอาเข้าบ้านไม่ได้เดี๋ยว ทำไมเข้าบ้านไม่ได้เมื่อกี้ ไม่เป็นไร ก็นั่นแหละเนาะ ก็อาจจะเป็นประมาณนี้เนาะก็เราอาจจะหลบเชื้อ ไวรัสโควิดคงไม่ได้แหละเนาะเพราะ หนึ่งเลยคือ เชื้อไวรัสโควิดนะมันอาจจะอยู่ได้ตลอดเวลาเราก็อาจจะไม่รู้หรอกนะครับว่า เราจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ที่สำคัญเลยคือ คุณผู้ชมต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านนะผมห้ามออกไปไหนห้ามอะไรเลยนะผมห้ามเด็ดขาด ห้ามเลยนะผมต้องอยู่แต่ในบ้านนะครับผม ถ้าไม่งั้นคุณผู้ชมก็อาจจะไปอาจจะเสี่ยงได้เนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูแล ตัวเองให้ดีนะครับผม เพราะว่าหรือไม่ก็ดูแลนะดูแลพี่ชายดูแลนะดูแล คนรอบข้างผมก็ดูแลด้วยนะผมเผื่อ วันไหนก็ตามที่น้าของเราจะออกไปข้างนอกก็ผมก็บอกน้าด้วยนะครับว่าน้าใส่แมสด้วยนะเพราะว่า โควิดระบาดเนาะแต่ไม่เป็นไรนะผมก็ กักตัวอยู่แต่ในบ้านนะผมเพื่อความปลอดภัย ของคุณผู้ชมนะผมแต่ที่ผมแคสอยู่คือไม่ได้แคสเกมที่ร้านเกมนะผมแคสอยู่ที่บ้านเนาะ แต่ไม่เป็นไรผมก็ โอเคผม ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด sub ด้วยผมแล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับนะผมแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมเพราะว่าโควิดระบาดก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับเป็นห่วงนะครับผมขอบคุณที่ดูครับ